ถึงอยู่ด้วยกันก็เออให้เกียรติแบบรุ่นพี่นิดนึงอะไรอย่างนี้
อืม ผมก็ให้เกียรติตลอดพี่ถูกไหมล่ะ
อืมยังเขือ
อย่างไอ้แจ็คกี้แจ็คกี้ยังอะไรไปอยู่เขื่อผมไม่ไม่ได้อะไรเลย
อ๋อแจ็คกี้ยังเหรอมันมีด้วยเหรอ
มันมันมันชื่อแจ็คกี้สเต็ปโหดพี่
เหี้ยอะไรสัตว์
อ่ะอะไรมึง
อ๋อ
พี่เลยเลยมาพี่เลยมาพี่เลยมา
แต่ว่าเสียมาได้เขากำลังดีขึ้นนะตอนเนี้ยไม่ค่อยอยากทิ้งเขาเท่าไหร่
ทำไมเสียงพี่ดูอ้วนอ้วนจังครับไอหมูเด้งโคราช
ถ้าพี่พูดงี้ผมก็ ครับ
ได้เองกับมีดีอะไรกันเองอะ
มีที่เท่าที่เห็นเลยพี่
ต้องการอะไรเนี่ยตัวเนี้ย
ไม่ผมก็ให้ผมพูดยังไงอะครับ ก็มันยังแพ้อยู่อะมันผมยังพิสูจน์อะไรไม่ได้อะผมก็เลยบอกว่ามีเท่าที่เห็นนี่แหละพี่
ไม่กล้าไปเที่ยง
ได้น้องจากยูเอฟไปด้วยเหรอ
อ้าว
ใช่ครับ
ล่าสุดเนี่ยน้องก็มาทักอยู่ น้องเนมา
ชื่อน้องอะไรนะครับ
ใช่ครับ
เนมาครับเนมา
โอ้โห มันมีด้วยเหรอวะไอ้เหี้ยน้องเนมา
เนมาเนมาปานามาปะใช่ไหมน้อง
เออตั้มแม่พาเขามาเออแนะนำพี่แจ็คอ่ะ
ได้มาฟังใช่ครับ
ก็ได้คนโหดไปตั้งเยอะทำไมถึงแพ้นะ
น้องเพิ่งเข้ามาได้
ครับ
ฮัลโหลครับ
มีมีเอ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาครับ
ครับผม
ดีเก่าขายไหมอ่ะ
ไม่มีครับเฮียไม่มีเลยครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ
เคยอยู่กับพี่แจ็คใช่ไหมตอน ยู เอฟ หรือเปล่า
เนมา
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันกัน
มีเยอะมีสองเซตมั้งเซตสองเซตใหญ่
น้องเนมา ปานามาเหรอ
พี่แจ็คแล้วผมอยากอยู่ ยู เอฟ บ้างได้ไหมครับ
มึงไปขอไอ้มินเนี่ย
ผมจะเจอผมจะเจอเขาได้ไงครับ
โอ้โห ไม่รู้เลยช่วงนี้ เดี๋ยวก็มาแหละ แต่ว่าไม่ทำนะมั้ง
เบลเบล
ไม่รู้อะน่าไม่ทำแล้วมั้งน่าเป็นชุดสุดท้ายแล้วที่ทำอะ
อย่าตีนิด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 ว่ะเย้
นี่ผมขอนอกเรื่องนิดนึงครับคือผม
แดงแดงแดง
ครั้งหนึ่งในการเล่น FiveM อะคือผมแบบอยากใส่ชุดวินเทอร์เฟลไงครับ
แดงแดงไม่ได้
ไปใส่ดิไปขอดิ
ได้ได้เหรอครับ
ก็นี่ขอเนมาร์เนี่ย เนมาร์ก็อยู่เย็บเนี่ย ขอพี่ชายเองเนี่ยพี่ชายเองอะจำได้ป่ะพี่ชายเองอะ
ฝ่ายถึงคนไหนครับ
อ่ะที่มากับพี่ไง
วันวันนี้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 ช่วยลุงครับวันนี้ช่วยลุง
พี่ชายพี่ชายพี่
หืม ครับว่าไงตั้ม
พี่ พี่ชายพี่คือใคร พี่ชายพี่แจ็คใครวะพี่ชายพี่แจ็ค
พี่ชายพี่จักร
พี่ชายเองอะ
ใคร พี่ชายผม มีหลายคนนะพี่ชายผมอะ
พี่พี่หมัดหรือเปล่า
เออไม่น่าใช่เลยพี่
ไม่ใช่ ใครวะ
ใครอะครับพี่แจ็ค
ไม่ต้องคุยกันหรอกตั้มไม่ต้องมาไม่ต้องมาคุยอะไรกันหรอกให้มันในนี่ไปเถอะ จบจบไปเถอะนะ
ผมขอโทษไงได้ไหมครับ
ไปกูต้องให้อภัยมึงวะ
เออ
อ่ะ
เข้าใจครับ
กูคุยดีๆทำไมต้องไปกระทืบอะไรกันด้วยทำไมต้องทำกันนะ ไม่เห็นต้องทำเลย ทำบ้างดิได้ปะไหนมาทำบ้าง ทำบ้างได้ปะ ไหนละมึงก็สู้เห็นปะ
ผม
มาแข็งเขาแข็งเขาแข็ง
ป้องป้องป้องกันตัวครับ
นายบอกว่ายอมแล้วไงไม่เห็นยอมเลย
เห็นไหม หรือว่าหรือว่าไง วันนี้เองแข่งกับพี่ชายเองไง
ผมไม่ได้แข็งมันเป็น reflex ที่ผมมีไง
ไม่ได้ ไม่ได้จริงใจก็ไม่ต้องมาหรอกเอาจริงๆอะเก็บไว้เถอะคำพวกนั้นอะ
ผมจริงใจแต่ว่าผมมาขอโทษไง
ถ้าโกหกเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วก็ทำต่อไปถ้าคิดทำแล้วชีวิตดีขึ้นอะ
ปีกล้าขาแข็งแล้ว
DMH มีเนมาแต่ SMD มีออกเกรดแชมเบอร์เรส
อะไรอะไรเชมเบอร์เลน ก็คือตั้มเดินได้แล้วเนาะน้องชาย
ครับ เดิน
เดินได้โดยไม่
หมายถึงยังไงครับ
เดินได้ด้วยตัวเองแล้วถูกไหมโดยแบบไม่มีพวกพี่พี่พี่แจ็คพี่อะไรแล้วอะถูกไหม
ก็พี่แจ็คเขาเดินไปอีกทางแล้วครับ
เขาไม่ได้เดินไปอีกทางนะน้องมองเขาอีกอีกแบบเองอันเนี้ยเขายังเป็นคนเดิมไหมเนี่ย
อืมแล้วแต่เขาแล้วแต่เขา
ถ้าเขาเป็นคนใหม่หรืออะไรเนี่ยเขาไม่คุยกับตั้มเลยนะ
ไปพี่ก็มองดีๆดีครับ
ตั้งแต่ไม่มีพี่เกตอะครับ
พี่แจ็คถ้าเอาเขาจริงๆแล้วอะ
ผมคิดถึงพี่เกตอะ
เขาพี่เกตเขาไม่อยู่นะครับพี่
ตั้มโดนแซะ
แข็งคำไม่ตกฟากเลยนะครับ
โดนแซะ
ผมพูดเรื่องจริงถูกไหมล่ะพี่แจ็ค
ถ้าผมเป็นไอตั้ม
ผม
อืม
ผมเปิดคุณแจ็คไปแล้ว
ผมเป็นคนชวนพี่ตั้งแต่
ไม่เปิดหรอก
ห้าร้อยห้าสิบ
ก้าวมา
story
ห้า
หรืออะไรตลอด
พี่น้อง story พี่น้อง
เล่าหน่อยพี่เล่าหน่อย
พี่บอกว่ารอ
มันไม่เปิดหรอก
เล่าหน่อยพี่ต๊อดเล่าหน่อย
มีอะไรทำ แต่พอถึงเวลาตรงนั้นผมก็ต้องยอมรับอยู่แล้วว่าเออพี่จะไปทางไหน
คือตอนเนี้ยตีไงมันก็ไม่เสียหายหรอกมันเสียแค่เกาะกระเพน เอดี ในแก๊งตั้มมีคนใหม่ๆบ้างบ้างแบบว่าใหม่ๆเลยอ่ะมีบ้างไหมน้องชาย
มีครับ
กี่คนนะ
ก็เกือบสิบครับ
มันเอาไอ้กัปตันสเต็ปโหดไปอยู่ด้วยพี่ต๊อดมันเอาไอ้กัปตันไปอยู่
ก็ก็เยอะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วอยู่ไหม ไอ้แล้วเห็นไอ้กัปตันมาหาพี่ในวอร์โซนอ่ะ
ใช่ครับกัปตันอยู่กับผมตอนนี้
เราไปอยู่ได้ไงอ่ะ
ก็
น้องไม่ขอเข้าเองเหรอหรือว่าไปเอาเอาน้องมันมา
ไปเอาน้องมาครับ
ไอ้เขือโทรหามันให้พี่ดิ
ไปเรื่อยแล้วผมว่า ตั้งแต่เราเหยียบกันได้แล้วก็ ทำอะไรได้หมดแล้วทุกอย่าง
อืม
ไม่ต้องคุยกันนะ
ไม่น่าอยู่อ่ะพี่ต๊อด
พี่ก็งงตอนแรกไปเจอมันอยู่ในวอร์โซนมันเดินมาหวัดดีหวัดดีครับพี่ต๊อด ก็เลยงงว่า
ทำไมตอนเขาไม่โผล่พี่ไม่เห็นสนใจอะไรเขาเลย
ไม่บอกไงรู้ได้ไงมันไม่สนใจ
อ้าวแล้วทำไมอยู่นี่พี่ไม่รู้อ่ะ
ไม่พี่งงเฉยๆพี่งงเฉยๆว่าไปอยู่กับตั้มตั้มไปเอามาเลยเหรอหรือว่าไง
ถึงผมอยากจะไปเอาใครมาถ้าเกิดเขาไม่อยากอยู่เขาก็ไม่เข้าหรอกพี่
อ๋อ
โอ้โห โหพี่ตั้มพูดกับพี่ต๊อดขนาดนี้เลยเหรอ
ก็นี่แหละ ดีแล้วมันพูดมาเถอะ เข้าใจเขาเขาเข้าใจอยู่
อ่ะแล้วการที่พี่ต้องพูดต่อหน้าผมว่าเออโทรเรียกมาอย่างนี้คือพี่จะทำอะไรล่ะ
ไม่พี่อยากรู้เฉยๆว่าเออทำไมมันอยู่เนี่ย
พี่ก็ถามผมก็ได้นี่ถูกไหมล่ะ
เขาบอกพี่พี่ก็อยากฟังจากปากมันด้วยไม่อยากฟังจากข้างเดียวเออเดี๋ยวมัน
ก็ได้ก็ได้ครับ
ดูไม่ดีไงน้อง
ได้ครับ
ตอนมีเรื่องได้ข่าวว่าไอ้ไอ้ตันมันก็ ไปนี่นี่โดนไถข้าวใช่ปะแล้วตั้มไปเอามามันมาตอนนั้นเพราะอะไรอ่ะ อืมพี่ถามได้ไหม
เลือดกำเดาไหลเพราะโดน
มือดีครับมือดี
อ๋อ
นุ
รู้สึกได้ว่า
มือดี
กปากหลามแทง
เป็นมือดีใช่ครับ
ห
อืม
มูกหรือเฮีย
เลือดกำเดาไหลเพราะโดนนุกปากหลามแทงหมุกหรือหรือเฮีย
โอ้
ถ้าสมมุติว่าอันนี้ถามไม่เฉยนะถ้าสมมุติมันออกกับตั้มนี่ตั้มตั้มจะเป็นอะไรไหมเนี่ยตั้มจะโกรธไหมเนี่ย
ไม่โกรธครับ
มันไม่โกรธเลยเหรอ
ออกไปถึงออกไปแล้วผมจะทำอะไรได้ครับ
เอ้ยตอนแรกมันอยู่กับเขื่อไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับตอนแรกอยู่กับเขือล่าสุด
มันอยู่กับผม
อ๋อทำไมน้องถึงออกอ่ะเขื่อ
ไม่รู้เหตุผลมันเหมือนกันครับอยู่ดีสงสัยน่าจะรักไดมอนด์เฮดมาครับ
อ๋อ
น่าจะอยากอยู่ไดมอนด์เฮด
ก่อนหน้านี้เขือก็อยู่กับ
โดครั้งที่สามครับ
พวกพี่ไม่ใช่เหรอครับ
พอเป็นน้องรักตาตอด
ฮัลโหลมึงไปทำไม
บอกดิกูติดขาขา
ได้ไหมครับ
คน
แข็งแล้วไง
ไม่สน
ก็คือไม่รักกันอะไรไงก็เลยย้ายกันก็
ผมผมรักแต่ว่าผม
เหตุเหตุผลมันก็คงเป็นอย่างนั้นแหละ
ผมผมไม่อยากเดินตามใครผมอยากมาเดินด้วยตัวเองไงครับผมเลยออก
โดครั้งที่สามเขาเป็นนักดักเป็นได้ครับ
เข้าใจเข้าใจ
ครับครับ
ที่ที่ยืนด้วยกันตรงนี้ก็เคยอยู่ด้วยกันทางนั้นนะครับพี่ต๊อด
ครับ
วินเทอร์เฟลอ่ะวินเทอร์เฟลเซล่าไอ้เขือ
พอมาอยู่กับใจ งั้นอยู่ด้วยกันเคยอยู่ด้วยกันหมดแหละน้อง
ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ไม่ควรแบบอันนี้กันเฉยๆ ไม่ได้ควรแบบว่าที่หมายถึง
พี่จะบอกว่าผมทับเส้นพี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทับเส้นอย่าคิดอย่างนั้นหมายถึงว่าถึงอยู่ด้วยกันก็ให้เออให้เกียรติแบบรุ่นพี่นิดนึงอะไรอย่างนี้
อืม ผมก็ให้เกียรติตลอดพี่ถูกไหมล่ะอย่างไอ้แจ็คกี้แจ็คกี้ยังอะไรไปอยู่เขือผมไม่ได้อะไรเลย
อืมอย่างเขือ อ๋อแจ็คกี้ยังเหรอมันมีด้วยเหรอ
มันมันมันชื่อแจ็คกี้สเต็ปโหดพี่
เหี้ยอะไรสัตว์
อ่ะอะไรมึง
พี่เลยเลยมาพี่เลยมาพี่เลยมา
อะไรมาอะไรมา
โหม่พี่อะไรสัตว์
เอ้ยเหี้ยไปพวก แจ็คกี้ยัง
สวัสดีครับ
เอากูออกไปซื้อชุบดิ
พี่มาลี
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไปมง สวัสดีครับพี่เมย์สวัสดีครับ ตั้งใจ สวยสวยมาก เฮ้ยกู เฮ้ยกูใช้ไม่ได้วะ
อันนี้สัตว์ปลาหรือเปล่าครับอันนี้สัตว์ปลาหรือเปล่าครับฮัลโหล
ไปช่วยข้างหน้าไปช่วยข้างหน้าดิ เอาศพมันออกไปนะ
อันนี้สัตว์ปลาหรือเปล่าครับ
ไปเติมข้างหน้าดิไปเติมข้างหน้าดิเติมข้างหน้าดิ ไปเติมข้างหลังเอาเติมเอารถเอาขับรถเอาเอารถ เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถ
เอฟ ซี มานานแล้วครับอยากเป็นเพื่อนในเฟซ แต่ผมมีแค่สิบบาท ครับ
มึงข้างเหรอมึงข้างเหรอ มึงข้างเหรอไอ้สัตว์มึงเสียสี่สิบบาทให้กูมึงข้างเหรอเด็กเหี้ย ไฮเด็กเหี้ยมึงข้างเหรอไอ้สัตว์ ฮะไอ้สัตว์
พิมพ์หรอครับ
เอาไปต่อเดียวพี่ต่อดีมาพี่ต่อขึ้น
ชุบแล้ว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 มึงเล่นเลยชุบแล้ว
ไม่ใช่ครับ
มันมีอีกนะไอ้ตั้มเกิดไอ้ตั้มเกิดไอ้ตั้มเกิด มึงเอาไอ้ตั้มนี้ตั้มชุบไอ้ตั้มชุบ
มึงเอามันดิมันชุบเนี่ยมัน
เอามึงเอาไอ้ตั้ม
แล้ว
ยัดดิคนเดียวเอง
ตัวโง่เลยอ่ะ ไอ้ผสมมันมานี่ดิผสมมันมานี่ดิ เฮ้ยอย่าแย่งดิ ตัวโง่เลย
เออมันเล่นไม่มันเล่นเป็นเปล่าวะเอ้ยมันเล่นเป็นเปล่าวะ
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหาไม่
ทำไมมึงเสียสี่สี่สิบห้าสิบเอ็มแล้วมึงข้างเหรอฮะเด็กเหี้ย ลองพวกกูดิลองลองพวกกูพันดิลองพวกกูพันดิ
ผมพอจะเป็นน้องรักได้ไหม
อะไรอะไรมึงมาร้องอะไรมึงมาร้องอะไรมึงไม่ให้พูด ผมมีแค่นี้เป็นได้
มาเติมหน่อยมาเติมหน่อยมาเติมเพื่อนหน่อยตรง
ไอ้ตรงถนนตรงถนนไปดิไปดิไปดิ
เข้าวอลดิเข้าวอลบอกเพื่อนเข้าวอล
เดี๋ยวฟ้าส่งให้ตอนไปตอนไปก็ได้
ตามเพื่อนมาเดี๋ยวมันตามเพื่อนมา
เก็บไปเก็บไปเติมถนนหน่อยถนนถนนไปเติมถนนหน่อยไปเติมถนนหน่อยดิพ่อศพไปด้วยพ่อศพพี่ต่อพี่
เพื่อนด้วยเอาเอาเพื่อนก้อนเอาเพื่อนก้อน
ต่อพ่อศพไปหน่อย
SMD
มันมาสองตัวนะสองตัวนะ
เดี๋ยวมาเลยมา
เดี๋ยวมันไปเอาศพ
ดิมแล้วไงน้อง
ลีนะใหญ่มาลีนะ
ตัวนึงตัวนึงกับกูตัวนึงกูตัวนึงกูตัวนึง
มันมันอยู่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 
แพทมากูนี่แพท
ไม่ไม่ไม่
เอาเอามันดิเอามันดิดิ
ไม่ไม่กับกับกูตรงไหนอะบอกด้วยว่าตรงไหนส่วนไหน
แล้วนายนาย
ไหนเนี่ย
อย่าได้อย่าได้แล้วอย่าได้แล้วเขายืน
ตัวโง่เลยตัวนี้ชูไม่ขึ้นตัวโง่เลย
อันนี้
ไว้ก่อนเลย
ไม่เป็นเลยไม่เป็นเลยตัวนี้ไม่เป็นเลย
ไว้ก่อนเลยแค่กูสอนปะ
โอ้
อันนี้ก็ตัวโง่เลยเนี่ยตัวโง่เลย
เอาดีเอาดี
ไม่เอาเพื่อนเลยเอาไม่เอาเพื่อนเลยมึงไปเอาดิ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 
เข้าตรงกลางเข้าตรงกลางในโดมในโดม
ตัวกากเลยมึงอะ
ชุบต้องโดน
มีมีบีเอ็มคันหนึ่งนะคือข้างนอก
ตัวโง่ไอ้ตัวโง่เลย
สไลด์ได้นะสไลด์ได้นะสไลด์ลงได้
โง่ไอ้ควาย
เคลียร์กันเคลียร์
ตัวสถุนเลยเฮียตัวตัวกากเลยเฮียตัวเรือเลยนะตัวเนี้ย ตัวโง่เลย
โง่เลยแหละไปเอกไอ้ห่า
ตัวโง่เลยตัว ตัวโสโครกเลยเฮีย ไม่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 มึงใช่มึงฟังกูนะไอไอตัวมังเกี้ยตัวโสโครกเลยเฮียไว้ก่อนเลย ตัวโสโครกเลยเฮียไว้ก่อนเลย
เฮียตั้มโดนกูสวนมีด
ตัวเหม็นเลยเฮีย
โง่เลยเล่นไม้โดนมีดสวนไอ้เฮียยังโง่อีกควายตั้มไอ้เฮีย
ตัวโสโครกเลยเฮีย
ไอ้เฮียหัวแก๊งอย่างโง่เลยเฮียโดนมีดกูสวนไอ้เฮียโง่ขนาดเล่นไม้เฮียจ่อไอ้สัตว์
ไอ้ที่นี่ขอไม่มีเสือกห้าวไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตบ
จริงนะ
ไม่ได้เลยเลย
ตัวโง่เลยตัวตัวเหม็นเลยเฮียตัวเมื่อกี้ตัวเหม็นเลยเฮีย
เฮีย
บ๊ายบายไอ้น้อง
ชิวๆคิดเยอะ
ชิวๆอ่ะครับ อืม
ลองพวกกูพันดิกูแบบผู้พันไอ้น้องรู้จักผู้พันปะ
บอสแทงตั้งมาแล้ว
เห็นมึงเห็นดาวบนบ่าพี่กูปะ จะขึ้นสองดาวแล้ว
มาตีพวก
ไอ้น้องรู้รู้จักปะสามดาวอ่ะบางใหญ่อ่ะ
จากไหมยังตอนพุ่งผู้ผ่าน
ทำไมเขาเปิดเรานะพี่
ไม่ก็
จะโชว์ไงจะโชว์จะโชว์ความแข็งไงถูกไหมล่ะ
พี่พี่ต่อครับพี่
ครับว่าไงน้อง
ครับ
แต่แต่เมื่อกี้ที่พี่ตั้มเขาพูดเขาไม่ได้หมายถึงพี่แจ็คนะพี่เขาหมายถึง Jackeyy ที่อยู่แก๊งผมนะพี่
อ้าวใช่เหรอน้องไม่ไม่รู้เนี่ย
บลู
มันติดใจไหมล่ะมันติดใจก็มาเลย
เออติดใจไหมไอ้น้อง
ผมบอกเฉยพี่เคลียร์กันเลยครับพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงไอ้ตั้มอ่ะ
เออหมายถึงตั้มมาหมายถึงตั้ม
ติดใจกระเด้งมากนะครับ แต่มอนเทสพอผมเรียนได้เรียนได้ตลอด
ใช่น้องมึงแค้นกูเหรอสี่สิบแปด M อ่ะเอ้ยไม่ใช่สี่สิบแปดดิห้าสิบแปดล้านที่มึงเสียกูมา
ตลอดนะครับ แต่มอนเทส
ฮะไอ้น้องมึงแค้นเหรอมึงเสียสติเหรอมึงเสียโตโป๊กแล้วมึงมึงเสียสติเหรอไอ้น้อง
มันข้างอะไรของมันนะ
ไม่ข้างได้ไงสี่สิบแปดล้านเอ้ยห้าสิบแปด M เนาะชิวๆขอบคุณมากไอ้น้องคิดเยอะ
โอ้ยนี่ละคนส่งกันแก่ง
แค่แค่วันเดียวนะนี่แค่วันเดียว
ไอ้รีไวหรือเปล่าไอ้รีไวหรือเปล่าเฮ้ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
หมอเขายังไม่เอามันเลย
ตอนเราไงกับศพมันต่อเนี่ย
ปล่อยโสเลยปล่อยโสเลยขยะไอ้เหี้ยขยะขยะขยะแลนด์มาร์ค
ไปไปเซ็ตของไป
มึงฟังกูมึงฟังกูนะสภาพแก๊งมึงยังโดนเขาไล่สูตรสีสูตรอยู่เลย
เอาเซ็ตไปเต็มตัว
ไอ้หน้าเหี้ย
ยังเปลี่ยนสีสูตรมาสีดำอยู่เลยเดี๋ยว
ไปเต็มตัวตลอดนี่
ตัวกากเลย มึงไม่ต้องแปลกใจนะเว้ยที่มึงเดินไปแก๊งไหนแล้วเขารังเกียจมึงอ่ะเขาเกลียดมึงทั้งเมืองอ่ะไม่ต้องห่วงเลย
โอ้ยเฮียก็
เฮียเฮียเอาเฟสกูยืนชิวเลยในโดมนี่
พี่ต้อยจะไปด่านมากพี่เดี๋ยวมันช้ำใจนะเดี๋ยวมันช้ำใจนะ
ไม่ไม่ไม่แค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 ่กูไม่พูดเฉยๆแค่กูไม่พูดเฉยๆน้อง
ว้า
รักษาใจน้องกูไง
มันมีมันมีตัวอยู่บนยอดตัวนึงอะเอาไปไว้นะดอก
ไปเคลียร์หน่อยไปเคลียร์หน่อยไปเคลียร์หน่อย
พีระมิดอยู่ตัว
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงดูข้างบนเนี่ยมันแม่งเด้งแม่งเด้งแม่งเด้งเลย
ไปแยกหนีแนบ
หนีแนบอ่ะ
ทำอะไรมาเล่นตลกให้ดูเหรอน่ะ
พี่ตอนเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวก็มาเสี่ยมกันหลุยอีกเสี่ยมกันหลุยก็เป็นอย่างนี้ไงน้อง
กูไปถามไอ้ตัวที่อยู่บนรถมันบอก
แต่ว่าแต่ว่าว่าไอ้ตั้มมัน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 ก็ไม่อะไรนะแต่ว่าคนคนในแก๊งมีมีตัวหนึ่งอะตัวเหม็นเลยตัวกากเลยตัวโง่เลยดีกว่า
อะไรนะมันบอกอะไรนะ
ไม่รู้กูไม่กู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 ไม่ได้จำเพราะมันไม่ได้อยู่ในหัวกูไง
พี่ต้อยสวัสดีครับพี่
ดีน้อง ตัวโง่ไหมป่ะลีโอน้องตัวกากเลยอะ
เซ็กชั่นเกินเหรอวะกูเห็นศพหาย
ล่าล่าสุดไปเดิมพันกับน้องกูยังโดนไปสี่น้องกูไปสี่เซตอยู่เลย
กูว่า
มึงร้องดิไอ้น้อง
เล่นไม่เป็นเลยนี่หว่า
ให้น้องกูสอนเชิงปะกระจอกไอ้เหี้ย
นี่คนน่าจะเกิน
เอาง่ายขนาดหมอยังไม่เอามันอ่ะดูดิ
เซกชั่นมั้งคนเกิน โอเคครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับออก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 หน่อยได้ไหมครับไม่มีอะไร
ขอบแยกแยกแยกได้เลยครับขอบคุณครับเฮียเฮียทั้งหลาย
ครับ
ไอดีสองห้าห้าครับพี่
สภาพรู้จัก
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
ตัว
ตัวกากไปป่ะไอ้เทน
ไม่รู้จักสักตัวเครื่อง
น้อง ตัวโง่เลยวะ
สี่เหลี่ยม ดี เอ็ม จี
ไม่มันไม่รู้เรื่องหรอกมันเป็นโซ่ไปน้อง
โอเคพี่
ตัวกากปะตัวกากปะ
เขาลงจากรถมา
ตัวโง่เลย
พี่ไหวพี่ไหว
ไอ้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 ที่มันอยู่ในในแมงแก้ในพีระมิดอะตัวเหม็นเลยเฮียตัวกากเลย ไปกอดเลยเฮียอยู่ใกล้กูกูยังเหม็นอะ
ไปแล้วขึ้นรถไปแล้ว
ไปสภาไหมเพราะว่ามัน
เราไปเล่นดีกว่าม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 า
เรียกไปไปเปลี่ยนสูตรไป
ไปซื้อของใส่สูตร
ของซื้อของมาดีกว่า
มึงให้พี่ไปคุยแล้วก็มึงไปไปไปใส่สูตรไปเซ็ตของ
เออเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้หรอกสูตรอะสุดท้ายได้เล่นอยู่แล้ว
จริงครับพี่
เออไปฟังด้วยกันเนี่ยน้องชายนายเจล
พี่ชายในเจล
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ถามเขาไม่เป็นไร
นโมนโมเจอรถไหม
บอกเพื่อนเข้ามาดิ
เพื่อนเพื่อนขึ้นมาดิ
ไปตาตอ
แต่นี่มันเป็นอะไรครับไอ้น้องคนเนี้ย
อะไรนะครับ
ตั้มมันเป็นอะไรครับช่วงเนี้ยดูไปปีนเกลียวไปทุกอย่างเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่มันเป็นอย่างเงี้ยครับเสียเสียสติโดนไปเยอะไงโดนไปหลายเอ็มครับ
ตาตอดแกบ้าเรื่อง
บ้านแบบ
บอกหน่อยนะแม่แม่ดูเยอะ
ตอด
แบบน้องมันรู้อยู่แล้วว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูดอ่ะผมว่า
แต่ต้อง
ไม่ใช่แบบเอ้ยมาอ้างเรื่องแค่แบบแค่นามสกุลหรอกจริงๆเรารู้จักกันเรารู้ว่าอะไรควรพูด
ใช่ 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 ใช่ครับอันนี้ก็จริง
พี่ไม่เห็น
แต่ตอนแกเบาเรื่องบัฟหน่อยครับ
แฟชั่นใช่ปะ
แม่แม่ดูเยอะขอโทษครับแม่แม่พ่อพ่อเออ
ใครใครคุย
มีใครตัวละลั่นอีกวะ
ทำไมอ่ะไปเห็นในทวิตแล้วล่ะแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะเสียไม่ได้เรื่องทำไม
ไม่ผมจะถามตั้มตั้มติดอะไรกับพี่หรือเปล่า
ติดครับติด
ติดอะไรเมื่อกี้มันยังยืนคุยกันอยู่เลย
เออตั้มติดพี่เรื่องอะไรเนี่ยน้อง
กระทืบกันมาแล้วครับพี่ตา
เอ้า
ผมโดนกระทืบกันมาแล้วครับ
ไม่เขาเล่น story อยู่เวทเล่นอยู่เวทเล่นอยู่
ไม่อยากให้เถียงแต่อยากรู้ไปเป็นข้อมูลใครใครเปิดอ่ะ
เอ็มดีครับ
เอ็มดีเปิดเขาถูกไหม
อ๋ออะไรนะครับพี่
เอ็มดี
มันมีปากเสียงนะครับมันมีปากเสียง
เออเพราะเพราะแล้วเปิดเพราะเพราะว่าเจอคำว่าอะไร
ผมก็ไม่อันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ
ผมเอาไว้ประเมิน
ล้อหลอกนะโม
อ่าโอเคไม่เป็นไรเอ่อ
ล้อหลอกมั้งครับ
ผู้ถูกกระทำแล้วกันเอาไปล้อหลอกเขาก่อนด้วยเหรอ
ใช่ครับ ล้อหลอก
ก็ไม่ได้ล้อหลอกครับก็ก็คุยปกติครับ
อ่ะงั้นถือตามผมผม
ปกติแล้วมันจะไปถึงขั้นแทงกันได้ไงอะน้องชาย
ก็แย่กันไปแย่กันมาหรือเปล่าทางนั้น
ไอไอ Jackeyy อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวมันเฮ
อ่ะพูดดิเอ้ยพูดพูดหน่อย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 
สักค่าไฟครับพี่ตา
ได้ได้ได้ครับห้าไฟก็ได้ครับพี่
แล้วเรื่องราคาล่ะ
อืม M เดียวพอครับ M M เดียวครับ
M เดียวได้ไหมดัมเฮด
มี M เดียว
ครึ่งหนึ่งก็ได้ครับพี่ตาสามได้ไหมครับ
ผมมี M เดียวอะครับพี่มันไม่มีแล้วอะส่งเงิน
ถ้าเกิดผมพูดห้าพี่ตาพี่ตาก็จะปรับเหลือตรงกลางถูกไหมครับ
อ่าเข้าใจแต่แต่พี่อยากได้สามเหรอ
ถ้าผมผมเสนอห้าเขาเสนอหนึ่งพี่ต้าก็จะให้ตรงกลางไงใช่ไหมครับ
สองล้านห้าเหรอมันเท่าไหร่ครับตรงกลางเท่าไหร่ครับพี่ต้า
แทงกันมายัง ถ้าแทงกันมาแล้วผมก็ให้ประมาณสองสาม
แทงกันมาแล้วครับ
ก็งั้นเสียไม่ได้ เดี๋ยวผมช่วยล้านหนึ่งเสียไม่ได้ออกสองล้านแล้วกัน
อ๋อได้ครับได้ครับดีดีดีครับพี่ขอบคุณครับพี่ต้าขอบคุณนะครับ
ไม่ไม่ผมไม่ได้หมายความว่าเราจะแพ้นะหมายถึงผู้ชนะนะ
อ่าเข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจครับพี่
ไปเสียบ่อยเจอเห็นแล้วบอกว่าเงินน้อย
ก็ก็คือช่วยทั้งคู่ถูกไหมครับ
วันนี้ น่าจะตีเป็นโดนแทงเป็นโดนใช่ไหมเฮีย
แต่เราจะเล่นกันทั้งหมดสามล้านห้าไฟ
โอเคครับ
ไม่รู้
เล่นเลยไหมครับ
แล้วแล้วผมบอกเลยนะว่าสถานที่นัดของสภา
หลังหลังหลังรีหลังรีหลังรีเดี๋ยวผมเอาคนเข้าคนหนึ่งอะ
พยายามจะเล่นให้มันได้
ตรงนี้
แล้วก็
หลังรีนะพ่อเอาคนเข้า
เล่นเลยไหม
อ่าหลังรีครับหลังรีก็ได้ครับพี่ต้า
หลังรีอะไรมันเห็นว่าไงฮะ
ได้ครับหลังรีได้ครับ
หลังรีอ่ารู้กันว่าผมจะลงเวลาไว้ห้าทุ่มแต่คือหลังประเทศเปิดสามสิบนาที
อ่าได้ครับได้ครับ
โอเค ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพิเศษนะสำหรับ
ไม่ไม่มีแล้วครับพี่ไม่มีแล้ว
เล่นกันเพียวๆเลยนะรอบนี้
ครับครับพี่ตั้มเอ้ยไม่ใช่ครับพี่ต้าพูดผิดโอ้โห
ตรงนี้ตรงนี้
รักน้องชาย
ย้ายได้เลยครับแบบว่าไม่ไม่ไม่บัฟไม่อะไรกันนะมันจะมีผล
ไม่ไม่บัฟครับพี่
เอาไงเอาขอเบอร์ก่อนครับเอา
อ่าหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ครับ
ท็อปเอาอะไรเพิ่มเติมมา
ไม่ครับ
ดีมิดเบอร์อะไรครับ
พี่ต้าครับถามอีกครับ
เชิญฮะ
ระหว่างนี้ airdrop อะไรก็เล่นได้
เล่นได้ปกติครับมันไม่ใช่ story แบบเก็บตัวหลุดอ่ะมันเป็นนัด fight เล่นอะไรเล่นตามสบายครับ
ถ้ามันมันถ้ามันถ้ามันมีแบบปากเสียงกันในในนี่เป็นไรไหมครับพี่โดนปรับ
มันก็จะเป็นเพิ่มเรื่องของการเพิ่มลดเพิ่มลดจำนวน
เพราะว่า
จำนวนเงินหรือจำนวน fight อะไรเงี้ย
แต่มันเหตุด้วย
อ่าใช่ครับเลยถามไปก่อนเออถ้ามีปากเสียงกัน
ไม่ไม่งั้นต้องฝากตั้มด้วยแหละเรื่องเรื่องปากเสียงต้องไม่เอาใน airdrop แล้วนะ
ได้ครับได้ครับ
ถ้าเผื่อดับเบิลเฮดมีปากเสียงใน airdrop เดินเดิมพันจะเหลือสองล้านแล้วกัน
ได้
ถ้าเสียไม่ได้มีปากเสียงเขาก่อนใช้เวลได้นะ
แล้วโดนโดนโดนปรับด้วยไหมครับพี่
อ่าโดนโดนปรับโดนโดนปรับอยู่แล้วหลัง
โอเคครับพี่ชาย
แต่ว่าเรื่อง
โอเคครับพี่ต้า
จำนวนเงิน fight อ่ะถ้าฝั่งเขาจะถูกลดเหลือสองล้าน ถ้าฝั่งเราจะถูกเพิ่มเป็นสี่ล้าน
อ๋อก็คือเพิ่มเป็นยังไงนะครับ ถ้าถ้าผมไม่มีปากเสียงเขาใส่เขาใช่ไหมครับ
ถ้าเราพูดก่อนเงินเดิมพันจะเพิ่มเป็นสี่ล้าน fight นี้ ถ้าเขาด่าก่อนเงินเดิมพันจะลดเหลือสองล้าน
ฮะจากสามเป็นสองเขาบอก
ก็เราเราเราอยากให้มันถูกลงไม่ใช่เหรอ
อ่าใช่ครับใช่
ใช่แต่เขาอยากเล่นแพงขึ้นไงพี่
อ๋อโอเค get ละ get ละ
อ่าประมาณคือทำโทษเรื่องเงินเดิมพันและการฝั่งละล้าน แต่ว่าปรับปรับอยู่แล้วปรับห้าแสนเล่น airdrop สามวันอยู่แล้วครับ
ครับครับพี่ต้าขอบคุณครับ
อ่าแล้วก็ส่วนรบกวนไอ้เรื่องของ airdrop บางทีเจอกันซ้ำๆบ่อยๆรบกวน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมเล่นได้ทุกทุกแก๊งไม่เป็นไรครับ
หน่อยเพิ่มเพิ่มพอจะเพิ่มอีกสักสองสามลูกได้ไหม
มีมีแต่คนอันนี้เอาตรงๆไหมพี่ อันนี้พูดแทงคนทุกแก๊งเลยนะ เขาบอกว่า airdrop airdrop ของน้อยมาก ไม่ไม่คุ้มเท่ากับ
พี่ต่อครับ
ครับตั้ม
เมื่อกี้พี่แจ็คเดินมาบอกว่าอยากเล่นถึงประมูลหรืออะไรไม่รู้ผมก็เลยบอกว่าเอาแกงพี่เอาแกงเขามาเล่นไหมยี่สิบเอ็ดอ่ะ
เฮ้ยอะไร
ถามพี่เขาดิ
เฮ้ยตั้มเป็นอะไรตั้มใจเย็นๆโอ้โหน้ำเสียงตั้มเปลี่ยนอีกแล้วพี่ก็คุยกับตั้มดีๆนี่มันเกี่ยวอะไรกับพี่นี่ตั้มโหยพี่ยังไม่รู้เรื่องเลย
อ่าตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไม่ได้เอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
อ่า
อ่าแยกย้ายครับแยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
เป็นอะไรเก็บเก็บอารมณ์หน่อยเก็บอารมณ์หน่อยเก็บอารมณ์หน่อย
ตั้มใจเย็นก่อนน้องรักน้องโอ้โหน้องเลิฟ
ไปเซ็ตของเราเลยเขาจะซ้อมบอถามถาม
โอเคไหมน้องเลิฟมาพี่ก่อนกลับมาน้องเลิฟ
ถ้าถ้าซ้อมจะซ้อม
น้องรักพี่เสมอน้องตั้ม
ซ้อมบอ
ได้หมดอ่ะ
ซ้อมซ้อมพี่
ซ้อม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 
ซ้อมซ้อมประมูลย่างประมูลเบอร์ไฟ
มามาให้พี่ก่อนก่อนมา
ซ้อมดิ
ครับน้องเลิฟรักน้องเสมอเลยอ่ะน้องชายเก็บอารมณ์นิดนึงเก็บอารมณ์นิดนึงตั้มเสียทรงคนมันดูเยอะน้อง
อันนี้ผมฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะดันดันเจียนลงได้ยี่สิบห้าคนนะครับในได้เกาะได้ เอ ดี คุ้มจัดเลยนะ
ได้ครับพี่ต้า
ยี่สิบห้าคนยี่สิบห้าคนครับลองดู
ใครเขามาเก่งกับเราไม่เป็นไร
ตอนผมไปศึกษามาแล้วครับเรื่อง dungeon ผมบอกเพื่อนทุกอย่างแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอ้ยเราไปเอาของปะไปเอาของเนี่ยไม่ไม่บัฟเขานะให้เขาเล้าแล้วมึงอัดเป็น overlay ไว้นะมึงอัด overlay ไว้ทุกคนนะมึงไม่เล้านะมึงโดนปรับเพิ่มเขาโดนปรับเงินนะเออก็หลังจากเนี้ยหลังจากเนี้ยเขาเล้ามึงนิดนึงปุ๊บมึงบอกกูเลยมึงไม่ต้องพูดนะใช่ป่ะเออเอาตรงนี้เอาเอาตรงเสี้ยมๆตรงนี้มา
ลูกค่ายทหาร
ไปเตรียมไปเตรียมของมาไปเตรียมของมาไปเตรียมของกันไปเตรียมของกัน
ลูกค่ายทหารผมมาแล้ว
เอาอัปเปอร์
อันเฟสอยู่ไหนพี่
อัปเปอร์ออกอัปเปอร์ต้องมาออกเองป่ะหรือเอาออกลอยได้ป่ะ
ออกเองพี่ต้องออกเองทั้งนั้นออกลอยล้านหนึ่งพี่อย่าอย่า
ออกไม่มันมันเล่นไงมันจะได้ครบยี่สิบห้า
อันนี้สอบถาม
งั้นล้านหนึ่งได้ไหมล่ะพี่
อันนี้ผมสอบถามว่าตีกี่โมงครับ
หลังรีครับหลังรี
หลังรี
เอาใครมา
มีให้
หลังรีเดี๋ยวผมลองถามอัพแป๊บนึงก่อนได้ไหมว่าอัพกลับทันเปล่า
ขอชัวร์ๆนะผมจะได้เอาคนมา
ต่ออัพก่อนว่า
แฟงเข้ามาแทนถูกไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ไอ้แฟงอยากเล่นบ้าแฟง
อะไรนะครับ
อยากเล่นบ้าอยากเล่นบ้าฮ่าไฟไฟตรงไม่ได้อุ้มไม่ได้เลยเลยเหมือนไฟ
ไม่ได้ว่าเนาะลุงแม็กว่า
เขาอะต้องว่ากูด้วยซ้ำไม่ไม่ว่าหรอกเพราะว่าเองไม่ได้มาอยู่กับพี่ไง
ใช่ใช่
งงไหม
ตีใหม่เลย
เองคือจะพูดอย่าง